สวัสดีค่ะ มาพบกับไอซ์อีกแล้วนะคะไอซ์ฟอร์ดโปรเดตนะคะ วันนี้นะคะไอซ์ก็จะมารีวิวนะคะ เจ้า Everest นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Everest Sport นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าตัวนี้นะคะมีของแต่งอะไรให้ลูกค้าบ้างไปดูกันเลยนะคะ ด้านแรกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระจังหน้ามาสแตงนะคะนี่เป็นกระจังหน้านะคะ รูปม้านะคะ อันนี้จะเป็นช่องตาข่ายนะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นตัวหนังสืออะคริลิกนะคะ ซึ่งจะเป็นตัวนี้เขาจะมีมาในรุ่นของเขาอยู่แล้วนะคะ จะเป็นตัวหนังสืออะคริลิกสีดำนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ ที่ติดกันเกือบทุกคันเลยคือนี่ค่ะ สเกิร์ตนะคะ Victor นะคะ รอบคันเลย ตัวนี้นะคะจะไม่ได้แต่งอะไรมากนะคะ จะเน้นใช้งาน และนี่นะคะก็เป็น ครอบไฟหน้านะคะ ครอบไฟหน้าตัวนี้นะคะ จะเป็นสีดำเงานะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ มาดูด้านข้างนะคะ ด้านข้างนี้ไอไม่ได้เปลี่ยนแม็กอะไรให้ลูกค้าเลยนะคะ อันนี้จะเป็นแม็กเดิมเลยนี่ จะเป็นแม็กนะคะ สีเขาเรียกว่าอะไรนะลมเขาเรียกว่าสีดำเงานะคะอันนี้จะเป็นแม็กของรุ่นเขาเลยนะคะ ขอบ 20 นะคะ ลูกค้า สวยงามมากๆเลย อันนี้เราไม่ได้เปลี่ยนนะคะ เป็นแม็กเดิมเลยมาดูด้านข้างกันต่อนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลย ก็คือกระจกสีดำเงานะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นคิ้วกันสาดนะคะ กันสาดเขียนว่า Everest ด้วย และอันนี้นะคะก็จะเป็นครอบมือจับนะคะ ขาดไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่ามันกันรอยข่วนรอยเล็บได้ด้วยนะคะมาดูด้านข้างกันเลยลืมบอกไปนะคะ นี่ตัวสปอร์ตนะคะ สังเกตง่ายๆนะคะ ก็จะมีสติกเกอร์คำว่าสปอร์ตที่ข้างประตูนะคะ นี่เห็นไหม ก็จะเป็นตัวสปอร์ตนะคะ ด้านในก็จะเป็น scuff plate สีฟ้านะคะ จะเป็นเฉพาะรุ่นของเขาและนะคะ ซุ้มล้อนะคะ ขนาด 3 นิ้วนะคะ เหมาะกับ Everest มากๆเลย มาดูด้านหลัง ด้านหลังนี้นะคะ ไอก็จะติดเป็นครอบไฟท้ายให้นะคะ จะเป็นสีดำเงาสีเดียวกับตัวรถเช่นกันนะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ สเกิร์ตนะคะ ด้านท้ายก็จะเป็นแบบท่อคู่นะคะของ Victor นะ เดี๋ยวจะเปิดอันนี้ให้ดู นี่นะคะ เดี๋ยวจะเปิด อันนี้ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ จะเป็นนี่ประตูแบบอัตโนมัติ นี่จะเป็นด้านหลังนะคะ อึ๊บ นี่ปิดก็ปิดตรงนี้ กดปิดได้เลย แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นคาดท้ายนะคะ คาดท้าย Everest นะคะจะมีไฟเวลาเราแตะเบรกนะคะ แล้วก็ไฟถอย สวยงามมากนะคะ ไฟท้ายตัว C ของเราจะเป็น TC แบบธรรมดา อันนี้นะคะลูกค้านะคะจะเน้นเป็นดอกเบี้ยนะคะแล้วก็แต่ง น้อยๆค่ะเน้นใช้งานไปดูด้านหน้ากันเลยค่ะ ครอบมือจับนะคะเดี๋ยวไอ้พาดูภายใน นี่ค่ะภายในนี่นะคะก็จะเป็นแอร์แยกนะคะควบคุมด้านหลัง นะคะแยกจากด้านหน้านะคะนี่ พรมก็จะเป็นพรมเขาเรียกนะพรมกระดุม ตัวสปอร์ตนี้นะคะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะตัวสปอร์ตเนี่ยค่ะมันสังเกตได้คือที่เบาะด้วยนะคะเบาะเขาจะเดินได้นะคะเดินได้สีฟ้า นี่โอ้ย แกะไม่ได้ อึช อุ้ย ไม่กล้าแกะของลูกค้าก็จะเป็นเดินได้สีฟ้าประมาณนี้นะคะนี่หรือดูที่ขอบประตูก็ได้นี่ค่ะ สัญลักษณ์ของเขาเลยก็คือจะเดินได้สีฟ้าเอามาดูด้านหน้ากันนะคะ นี่ ด้านหน้านี้นะคะก็จะเป็นเบาะปรับอัตโนมัตินะคะจะมีจอนะคะอันนี้สามารถล็อกความเร็วได้ด้วยอันนี้จะเป็น Cruise Control อันนี้จะเป็น โหมดควบคุมไฟนะคะจะเป็นไฟออโต้ด้วยนะ แล้วก็จอทัชสกรีนด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้10 speed เนาะอันนี้ก็จะพาดูคร่าวๆนะคะภายในภายนอก อันนี้ก็บอกแล้วมา ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะกับการรีวิวนะคะตัว Everest Sport นะคะช่วงนี้ Everest ก็จะรีวิวเยอะๆหน่อยนะคะเพราะว่าเป็นช่วงสิ้นปีนะคะแคมเปญดอกเบี้ยค่อนข้างเยอะนะคะยังไงนะคะไอขอฝากช่องทางการติดต่อของไอนะคะที่ช่อง YouTube คือช่องไอ Ford Pro เด็ดนะคะและไอจะทิ้งID Line นะคะแล้วก็เบอร์โทรนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าสนใจยังไงอะค่ะสามารถโทรสอบถามไอได้นะคะขอบคุณค่ะ <laughs> เขินพี่ดู
หยุดยังไงล่ะมันกดหยุดไม่ได้
ไม่หยุดไม่ได้